เหลือเหลือแต่อัดและอันนี้
Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ เก้าสิบสี่ กรรเชียง ห้าสิบ เมตร สิบปีหญิง ชุดที่หนึ่ง คู่ที่สอง ธัญรัตน์ พันวรสตันติวัฒน์ คู่ที่สาม ณัฐพัฒน์เทศบาลเมืองสตูล คู่ที่สี่เนตรปัญญา ร่วมการค้าตรัง คู่ที่ห้าพิชามน สพอระนอง และคู่ที่หกกตัญญตา เทศบาลเมืองทุ่งสง